จากเหตุการณ์พ่อฮักแม่ฮักนะครับ แฝงตัวเข้ามาในวงนะครับ แล้วก็หลอกลวงศิลปินนะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องหลอกให้โอนเงินไปค่าตัดสูทหรือว่าหลอกว่าได้จ่ายค่านั่นค่านี่ให้ศิลปินผู้อื่นเพื่อให้ศิลปินเขามาใหม่เชื่อใจนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้น้องศิลปินนะครับ ต้องได้รับความผิดหวัง แล้วก็เสียหายทางด้านจิตใจและก็เงินทองนะครับก็บอสโจมันก็มอบหมายให้ผู้จัดการมาเดียวนะครับ ไปแจ้งความครับรวมไปถึงซุ่มเอา Facebook พ่อใหญ่แหลมนะครับ ไปปลอมแล้วก็เฮ็ดชักชวนนะครับ เล่นการพนันก็ได้ไปแจ้งความนะครับ โดยก็ที่เบิ่งนะครับสำหรับเคสของพ่อแหลมนะครับ ที่ถูกปลอม Facebook แล้วก็ชักชวนเล่นการพนันนี่เพิ่นก็ไปแจ้งความครับเป็นบันทึกประจำวันนะครับบันทึกประจำวันให้รู้ว่าเพิ่นบ่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เป็นไผไปหลงเชื่อหยังก็บ่แม่นความผิดของเลานะครับ เพราะว่าเลาก็บ่รู้อีหลีนะครับสำหรับพ่อใหญ่แหลมสงสัยเล่นบั้งไฟหลายนะครับ ส่วนของน้องศิลปินผู้ใหม่นะครับ ที่ถูกแม่ฮักไปหลอกนะครับ ว่าสิตัดชุดให้แต่ว่าต้องโอนเงินค่ามัดจำนะครับ ค่าเสียหายก็เกือบ สามหมื่น นะครับก็ได้มีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ อันนี้เป็นการร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับก็เข้าสู่กระบวนการนะครับนะครับ สืบสวนสอบสวนนะครับ หาผู้กระทำผิดมาลงโทษ ซึ่งกรณีเป็นคดีอาญาก็ต่างกับพ่อใหญ่แหลมนะครับพ่อใหญ่แหลมเราก็สิเป็นเรื่องของแจ้งไว้ว่าเราบ่มีส่วนเกี่ยวข้องซื่อๆนะครับ แต่ก็บ่ได้มีการสืบสวนสอบสวนหาผู้กระทำผิดนะครับ แต่ก็เป็นการแจ้งไว้ว่าบ่เกี่ยวกับเรานะครับ แต่ว่าเคสของน้องใหม่นี่เป็นคดีอาญานะครับก็อยู่ในในขั้นตอนการสอบสวนแล้วก็สิได้เฮ็ดออกหมายเรียกนะครับ เอิ้นผู้กระทำผิดมารับทราบข้อกล่าวหานะครับ นี่มันต่างกันนะครับ ดังนั้นนะครับพ่อฮักแม่ฮักทั้งหลายแหล่เนี่ยที่เขามาหาศิลปินนะครับ นี่คือคดีตัวอย่างนะครับ เพราะว่ามันเฮ็ดให้น้องใหม่นี่ที่บ่รู้จักหยังนะครับ ยังใหม่ต่อโลกนี่เพิ่นเสียหายนะครับ หลอกได้แม้กระทั่งเด็กใหม่นี่ก็เสียหายคัก ส่วนเด็กเก่าๆนะครับก็ยากแน่นะครับ เพราะว่าพ่อฮักแม่ฮักที่ฮักอีหลีบ่ได้มาหวังผลประโยชน์นี่หลายนะครับก็ช่วยกันเบิ่งใส่กันแยงนะครับได้ข่าวว่าตอนแรกๆก็แม่ฮัก ก็เคยเข้าหาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแต่เผอิญนะครับในช่วงนั้น น้องมีพ่อฮัก แม่ฮักหลายกลุ่มหลายก้อนนะครับ แล้วก็มีพ่ออาชิตะพ่อลงนะครับ ที่คอยเบิ่งคอยแยงอยู่มันก็เลย เฮ็ดให้บ่ถูกหลอกหลายนะครับก็ถือว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่โชคดี ครับอาจสิถูกหลอกหมายความว่าอาจจะแอบอ้างว่าน้องอยากได้นั่นอยากได้นี่ นะครับแล้วก็ให้ทุกคนระดมเงินซอยซื้อนั่นซื้อนี้มาให้น้องทั้งๆที่น้องบ่ได้อยากได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ คนโกงนะ คนหลอกนะครับกะมูลค่าของส่ำนี้เพิ่นก็สิว่า ซื้อมาของแท้แพงส่ำนั้นส่ำนี้นะครับอัพเงินบวกเข้าไป นะครับ คือสิ่งที่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับพ่อฮักแม่ฮักที่มาแฝง นะครับ ก็คือสิไปสู่วงแหละครับบ่ม่วงส่งนี่มันเฮ็ดงานเป็นขบวนการ นะครับที่ได้ยินข่าวมาว่ามีการโอนผ่านบัญชี หลายบัญชีนะครับคือบัญชีม้านี่ลางเทื่อก็ส่งเป็น True Money ลางเทื่อก็ แอปเป๋าตังจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ อันใดที่มันเฮ็ดบ่ให้สาวไปถึงเจ้าของ ได้นะครับก็ส่ำบัญชีม้าตั่วเอาบัญชีผู้อื่นมาเจ้าของบัญชีบางคนเนี่ยอาจจะเป็นญาติสมิญาติสนิทมิตรสหายหรือว่าเป็น พ่อฮักแม่ฮักนำกัน นะครับก็อาจสิถูกหลอก นะครับหลายคนนะครับที่เป็นพ่อฮักแม่ฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ก็ สั่วสิ กระจ่างแจ้งได้ก็อาจจะหลงกลไปแล้วก็มี นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับ คนที่ สิเข้ามาเป็นพ่อฮักแม่ฮักนะครับ เจ้าบ่จำเป็นต้อง สร้างหน้าสร้าง หยังเอาหน้าเอาตาดอกครับเพราะว่าอีหล่าบ่เคย แยกนะครับว่า เอฟ ซี มีเงินบ่มีเงินเนี่ยอีหล่าฮักซุคนนะครับว่า เอฟ ซี พ่อฮักแม่ฮักเนี่ยอีหล่าฮักซุคน มื้อนี้เจ้ามีเจ้าก็อาจสิให้มื้อหน้า บ่มีก็เบิ่งคลิปเบิ่งหยังของพ่อเอกแม่น้อยไปนะครับให้กำลังใจอีหล่าอีหล่าก็ดีใจแล้วนะครับ เวลามีงาน หมอลำมีงานอีหล่ามีคอนเสิร์ตไสไปให้กำลังใจนั่นน่ะเวทีอีหล่าก็มีความสุขนะครับ บ่จำเป็นต้องไปสร้างภาพว่ามีมาลัยส่ำนั้นมีของนั่นของนี่เอาไปให้จั่งซั้นบ่ต้องสร้างภาพแบบนั้นก็ได้ครับ บ่มีก็บ่มีครับบ่ต้องไปเฮ็ดแบบนั้นอีหล่าบ่เคยแบ่งแยก นี่คือสิ่งอีหล่าที่เป็นมาแต่ต้นนะครับบ่เคยแบ่งแยก เอฟ ซี มีเงินบ่มีเงินนะครับ ก็ฝากนะครับคัน อยากเป็นพ่อฮักแม่ฮักศิลปินผู้ใดครับเอาความจริงใจเข้าไปครับอย่าไปหวังเอาผลประโยชน์ เพราะว่ามันบ่มีประโยชน์ นะครับมันบ่มีประโยชน์ต่อศิลปินมันสิมีโทษพร้อม นะครับ เพราะว่ามาเฮ็ดให้ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับ อาจจะคิดว่าศิลปินนี่คือบ่รู้จักพอ คืออยากได้นั่นอยากได้นี่ นะครับทั้งๆที่ศิลปินน่ะบ่ได้รู้หยังดอกแต่พ่อฮักแม่ฮักที่แอบแฝงเข้ามานี่ อ่าอยากได้หน้าก็เสนอสิซื้อนั่นซื้อนี่ให้ ศิลปินก็คิดว่าพ่อฮักแม่ฮักสิซื้อให้เดะแต่อีหลีแล้วเป็นการระดมเงินนะครับ มันเฮ็ดให้ เอฟ ซี ผู้อื่นนะครับ คิดว่า ศิลปินนี่ อยากได้หลายบ่จักพออันนี้ ข้อเสียมันมีแต่กับศิลปิน นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับคนที่เข้ามานะครับ เป็นศิลปเป็นแม่ฮักแม่ฮัก เป็นแม่ฮักพ่อฮักของศิลปิน เข้ามาด้วยความจริงใจ ศิลปิน สิมีความสุขแล้วก็ภูมิใจในตัวเจ้าของ แล้วก็สิได้สร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง ให้ เอฟ ซี ได้ฮักได้หอมต่อไปครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
สีสีมื้อนี้เป็นมื้อสารวันดี ละมาบัดนี้ละลุงอิงมาแล้วแถวทางไกลได้ยินบ่
เออ
ละลูกสาวละอีพ่อ ยังคือทอดพี่น้องคือเขาว่าดังเดิม เรียนเพิ่มเติมมาแล้วลบไล่แม
ลบ ถ่ายลง TikTok
วเป็นเสือใหญ่ อันว่าความฝักไฟ มันบ่มีมือสิ้นข้าสินนี่บ่กิ่งแข็ง ลาเพชรบาดแพงว่องลาได้ยืนหยัดนำมา
ได้ได้ได้
เป็นของตอนขนอน แอว และเสือบ่ทิมลายแถว ได้ลบมุงเข้าทำฝนแขวให้เราแหลม เอียงต่อ
อ้าว ก่อนอยากของที่ไปถามผู้อื่นสิรู้จักบ่บัดนี้
เออจำได้แล้ว
อ่า
ลายางแนมขวาแนมซ้าย เดินทางหาพังพายขันกายเจ้าให้เอิญใส
อ่าคือ่ล้ำมวนเนี่ย
นี่ละสิทำใหญ่ หูมาเล่นคู่ข้าน้อย อุ้งอิงร้อง ปอน หมู่แฟนโอ้ยเด้ละนอ โอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยละนา
ปาดให้เต็มสิบ ให้เต็มสิบเลยไม่หักไม่ผ่านเลยได้ ใช่ใช่
ใช่ไหม